สวัสดีครับ ก็เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ก็หลังตลาดปิดนะครับ ในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ วันนี้เซ็ตลบไป แปด จุดครับ ก็เดลต้าทำพิษนะครับ พูดง่ายๆ เดลต้าก็เป็นหุ้นที่มีผลต่อดัชนีเซ็ตอย่างมากนะครับ มีน้ำหนัก ในตลาดค่อนข้างมากว่าเป็นหุ้นใหญ่นะครับ เป็นหุ้นใน SET ห้าสิบ นะครับ วันนี้ลงไปเยอะเลย ทำให้เซ็ตของเรา โดนกดดัชนีมาปิดอยู่ที่ลบแปดจุดนะครับแถมในระหว่างวันนี้ไปทำโลไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วย ก็ปิ่มๆจะหลุด หนึ่งพันหกร้อย อยู่เหมือนกันนะครับ ในลักษณะของเซตเนี่ย วันนี้แท่งแดงก็จริงครับ แต่ว่ายังยังยังไม่ได้เสีย เขาเรียกว่าเสียโมเมนตัมนะ ดูจากตรงนี้ อาจจะดูโค้งๆลงมาด้วย แต่ยังไม่มี Dead Cross ของ อี เอ็ม เอ นะครับ ซึ่งเป็นเป็น indicator หลักที่เราใช้ในการวิเคราะห์ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์แบบเรียบง่าย ไม่ได้ลึกอะไรมากในตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่า บอกนะครับ บอกแนวโน้มได้ค่อนข้างดีนะครับ ในเซตนะครับ วันนี้ เราสแกนตัวไหนกันบ้างมาดูกัน ก็บอกไว้เลยว่ามันก็มีให้ให้ลงทุนได้ไม่แค่ไม่กี่ตัว นะครับ ไม่สแกนได้ไม่เยอะมากนะครับ เรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างที่ สวยไหมหรือไม่สวยนะครับ มาดูตัวแรกครับ พี ที ที อี พี ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวนำตลาดวันนี้นะ ตัวนี้นะถ้าไม่ได้ตัวนี้ช่วยไว้ก็น่าจะ ลงเยอะกว่านี้นะครับ เซต ตัว พี ที ที อี พี มี buy signal เอ่อเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ความจริงอาจจะเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด แล้วด้วยซ้ำแต่ไม่ไม่เด่นจะไม่ชัดมากนะครับ ยี่สิบแปด นี่ชัดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง run trend ไปทางด้านบนหลังจากที่เกิด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ เส้น ห้า วันกับ สิบ วันเกิดขึ้นนะครับ พี ที อี พี มีแนวต้านเราขอใช้แนวเดียวใกล้ๆตรงนี้นะครับ ไม่ใกล้หรอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นแนวแนวต้านถัดไปแล้วก็ใช้จุด Golden Cross นะครับ เป็นจุด Stop Loss นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แถวนี้ได้ได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าลงมาถึงนี่จริงๆก็คือ ทรงน่าจะเสียแล้วนะครับสำหรับตัว พี ที อี พี แต่ตอนนี้ไปได้นะผมว่าดูจากตรงนี้ นะครับ ก็เป็นตัวช่วยหนุนนำตลาดนะครับ ตัวนี้ต้องปรบมือให้เขาที่เขายืนอย่างนี้ได้นะครับ แต่ แท่งเทียนของ พี ที อี พี ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าแท่งเทียนฟันหลอมีแกลบพวกนี้นะ ก็ถ้าขึ้นก็ขึ้นแรงถ้า ย่อก็จะย่อหลายบาทเหมือนกันสำหรับตัว พี ที อี พี นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาจากราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยทีเดียว ปัจจุบันนี้เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับ ขึ้นมาเยอะ แต่ว่าถามว่าไปต่อได้ไหม ยังมีอัพไซด์นะ ดูจากตรงนี้ ยังไม่สุดนะครับ น่าจะไปได้อีกสัก สักระยะหนึ่งนะครับสำหรับตัว พี ที อี พี มาดูตัวต่อไปครับ บี ซี พี บี ซี พี สวยนะกราฟสวย สวยครับ แล้วก็แท่งแท่งเรียงกันดีด้วยนะ ผมว่าเทรดง่ายกว่า พี ที ที อี พี นะตัวผมว่าตัวนี้นะ แนวต้านของ บี ซี พี นะครับบางจาก ต้าน สามสิบเก้า บาทเลยครับนะฐานมาจาก ยี่สิบเก้า จุด เท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับมีจุดเปลี่ยนเทรนนะครับอยู่ที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับราคามา สามสิบเอ็ด บาท นะครับตัวนี้ใช้ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า เป็นจุดฐานก็ได้นะ เพราะว่าโอเคอยู่แนวต้าน สามสิบเก้า บาทครับยังมี upside อยู่พอสมควรครับตัวนี้สวยครับผมว่าสวย นะครับไปต่อครับ มันก็มันก็จะไปไปไปพักๆอยู่อย่างเงี้ยจะมีแดงบ้างเขียวบ้างแต่ ทรงจะจะเรามองว่าไปแนวนี้นะครับสำหรับตัว บี ซี พี ดูตัวถัดไปนะครับ บี ดับเบิลยู จี ครับ บี ดับเบิลยู จี ก็หุ้นเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ volume ดีวันนี้ครับ volume เกือบละเกือบร้อยล้านหุ้นเลยทีเดียวนะครับ แนวต้านของ บี ดับเบิลยู จี นะครับ แนวต้านหลักเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับจุดเปลี่ยนเทรนนะครับ Golden Cross อยู่ที่ เก้าสิบสี่ สตางค์ก็ใช้ เก้าสิบสี่ สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับสำหรับตัว บี ดับเบิลยู จี นะครับ แนว ไปทางนี้ครับผมนะ มาดูอีกหนึ่งตัวครับ เอส ที เอ นะครับเป็น ตัว ที่ต่อเนื่องจากการบ้าน อี พี ที่แล้วนะครับก็เรียงตัวขึ้นมาสวยเลยทีเดียวนะครับสวยทุกแท่งเลย นะครับไปไกลไหมก็ผมว่าก็น่าจะไปแค่ แนวต้านเดิมนะคือยี่สิบหกบาทนะครับยี่สิบหกบาท ดีดมาจากฐานยี่สิบบาทครับดีดมาเป๊ะเลยตัวนี้ จะว่ามองว่า เทรนเด่นชัดนะครับเทรดง่ายไหมผมก็มองว่า อี เอ็ม เอ เทรดได้นะ ในช่วงหลังนะเฉพาะในช่วงหลังนะ เทรดได้อยู่นะผมว่าอันนี้ buy signal เกิดวันที่ยี่สิบแปดนะครับราคามายี่สิบสองบาท นี่ขึ้นมายี่สิบสามกว่านะครับถามว่าไปต่อได้ไหมผมก็ยังยัง ยังมี upside ที่พอจะไปได้โดยโมเมนตัมเขายังไม่เสียนะครับตรงนี้โมเมนตัมเขาออกมาเป็นเชิงบวกนะครับ นะสำหรับตัว เอส ที เอ นะครับ จุดเปลี่ยนนะจุดเปลี่ยนเทรนในในในรอบนี้ในรอบสวิงเนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองนะตีเป็นกลมเลยยี่สิบสอง นะครับมันยี่สิบเอ็ดไปปลายนะครับก็ใช้เป็นจุดจุด stop loss ได้นะครับในตรงนี้ ตัวนี้เป็น low swing ยี่สิบนะครับตัว high นะครับแนวต้านอยู่ที่ยี่สิบหกครับ เอส ที เอ ไม่ไม่ไม่มีอะไรเทรดยากในรูปร่างนี้นะผมว่า อ่ะก็การบ้านก็คร่าวๆเท่านี้เราเราอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ลึกนะครับแต่ว่า จะให้ ท่านลองไปหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะครับในหุ้นตัวที่ท่านสนใจนะครับหรือว่าลองเอาไปใส่ indicator ที่ มีความลึกมีความซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดแต่เพียง เราอาจจะสแกนคร่าวๆมาเท่านี้ก่อน แล้วก็เราจะสแกนในรูปแบบที่เราถนัดเท่านั้นเนาะนะครับว่ามันมีอาจจะมี อีกหลายรูปแบบที่มันก็ทำกำไรได้นะครับ ลงทุนได้แต่ว่าเราเราอาจจะไม่ถนัด นะครับอย่างไรก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ